สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมดิวบิ้วรถครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำความสะอาดเข็มขัดนิรภัยกันนะครับ โอ้โห เชี่ยทำไมผมงอกกูเยอะจังเนี่ย โอ้ยเครียด เซ็งเลยมา เข้าเรื่องกันต่อ ก็ จะมาทำความสะอาดเข็มขัดนิรภัยกันครับ บอกเลยว่า ทำง่ายมากและสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็ยังให้มันกลับมาใหม่และสะอาดอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็ พาไปดูสภาพ เข็มขัดนิรภัยกันนะครับ ไป นี่คือสภาพ เข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน คราบสกปรก ที่เราใช้คาดเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เข็มขัดนิรภัยโตโยต้าวีออสนะครับ ก็คันนี้นะครับ ที่ผมรับมาปรับสภาพทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เพื่อจะทำความสะอาดกันนะครับ รถท่านไหน หรือเพื่อนท่านไหนที่มีสภาพเบลเป็นแบบนี้เพื่อนๆเอาไป ทำตามได้เลยนะครับ บอกเลยว่า ใหม่สะอาดเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี อุปกรณ์อะไรบ้างที่ ทำความสะอาดกันให้ออกมาขาว มาครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มี อันเดียวครับ น้ำแรงดันครับ บ้านไหนที่มีเอามาใช้ได้เลยครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้อง ใช้น้ำยาเลยครับ ไม่เปลืองแรงด้วย ไม่เหนื่อยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำให้ดู นี่ครับอีปืนมา ปืนก็สามารถมันปรับหัวได้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องปรับให้มันแหลมมากนะครับ ปรับให้มัน บานๆไปฝอยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเหยียบไปก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้เท้าเหยียบนะครับ ก็เพื่อนก็ฉีดไปเลย ตรงไหนแล้วก็ฉีดตรงนั้นเลยครับ นี่ครับ ขาวเหมือนใหม่เลยครับ ใช่ครับ ต่างกันนะครับ ดำกับขาว เป็นไงครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่เหนื่อยด้วยครับ ไม่เปลืองแรงนะครับ แต่เหนื่อยตอนถอดนะครับ <laughs> นี่ครับ เพื่อนก็เอาไป ทำรถ ส่วนตัวของท่านได้เลยนะครับ ก็คลิปหน้าผมก็จะมาทำความสะอาด จุดไหนของ รถยนต์บ้างครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ